ปล่อยของครับวัยรุ่นนะครับ วันนี้น้าหนวดเอาใจสายหน้าดินนะครับ ตัวนี้เป็นของของน้าหนวดเองนะครับ รอกเบสนะครับ ทรงกลมสีเขียวนะครับ ยี่ห้อ OMOTO CHIEF นี่นะ สายหน้าดินรู้จักกันดีนะครับ ตัวนี้นะครับ OMOTO CHIEF สีเขียวนะครับ หกพัน ซี เอส ซี เอส คืออะไรหมุนขวานั่นเองนะครับ เพราะน้าหนวดใช้เวลาตกปลาหน้าดินน้าหนวดหมุนขวานะครับ ดูสภาพเนียนเนียนกลิบกลิบนี่นะ แบบนี้เลยนะครับ ราคาเต็มให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ มือหนึ่ง สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่า มือหนึ่งว่าไว้ก่อน แต่ตัวนี้เป็นมือสองนับครั้งการตีได้นะครับ ดูสภาพเนียนเนียนกลิบกลิบแบบนี้นะครับ ขายจริงส่งจริงใช้โดยน้าหนวดเองนะครับ นี่นะครับ รหัสของมันนะครับ ยิงเลเซอร์อยู่ด้านใต้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นงาน Made in ไต้หวันนะครับ นี่นะ ดูรอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวน้าหนวดว่าสเปคให้ฟังนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ OMOTO CHIEF เนี่ยลูกปืนเนี่ยสองบวกหนึ่งนะครับ สายหน้าดินรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ความจุสายก็ตามนี้เลยนะครับ gear ratio ห้าจุดสามต่อหนึ่ง นั่นเองนะครับ max drag นะครับอยู่ที่ สิบห้า ปอนด์ สิบห้า ปอนด์นี่ก็อยู่ราวๆสัก เจ็ดถึงแปด กิโลกรัมนะครับ อัตราเบรกสูงสุดที่เหมาะสมนั่นเองนะครับ น้ำหนักตัวรอกนะ สามร้อยหกสิบห้า กรัม แน่นะ ตัวนี้ปล่อยของนะครับ สภาพเนี่ยโอ้โห แทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยแหละนะครับ เพราะว่าใช้น้อยมากนับจำนวนครั้งในการตีได้เลยนะครับ นี่ตัวนี้นะ เดี๋ยวลองไปติดตามชมนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ใน Page Facebook สหายฟิชชิ่งกันอีกทีนะครับ ตัวนี้นะหนวดเคยเอาไปออกใช้งานทั้งที่ เขื่อนแก่งกระจานนะครับ แล้วก็งานหน้าดินที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ใครที่ติดตามน้าหนวดนะครับ แล้วก็มีงานหน้าดินที่อะไรนะห้วยสมงด้วยนะครับ ที่ไปมานะครับ ตัวนี้ คือเป็น รอกที่ติดตามน้าหนวดมาพอสมควรนะครับ แต่ว่าการใช้เนี่ยสายหน้าดินจะรู้กันดีนะครับ สายหน้าดินไม่ได้ตีตีบ่อยเหมือนอาการตีเหยื่อปลอมอยู่แล้วนะครับ ตีครั้งหนึ่งก็นู่นแหละทิ้งไปเลยนะครับ หนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงกว่าจะปั้นเหยื่ออีกรอบนึงนะครับ แล้วก็น้าหนวดใช้เองนะครับ เนียนกิ๊บกิ๊บแบบนี้นะครับ ดูแลทำความสะอาดอย่างดี มาดูอุปกรณ์ในกล่องกันบ้างครับ มีอะไรนะ อุปกรณ์ในกล่องก็ยังครบเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็มีน้ำมันหยอดลูกปืนให้ ทำไมน้าหนวดไม่ใช้น้ำมันนี้ครับ ก็เก็บไว้นั่นแหละนะครับ เพราะว่าน้าหนวดก็มีน้ำมันหยอดลูกอ่าหยอดลูกปืนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวประแจตัวนี้มีติดมากับกล่องอยู่แล้ว แล้วก็มีเม็ดลาให้อีกสองเม็ดนะครับ ไม่เคยใช้งานนะครับ ของพวกนี้ไม่เคยใช้งาน แล้วก็มีแมนนวลนะครับ แล้วก็มีไดอะแกรมของเขาต่างๆนานาที่ติดมาให้นะครับ นี่เลยนะ มือหนึ่ง ถ้าใครซื้อมือหนึ่งก็จะเจออาจจะต้องเช็คหน่อยนะว่ามีของพวกนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ารอกมือหนึ่งที่เราซื้อกันเนี่ยจะต้องมีสิ่งพวกนี้ติดมาให้ด้วยนะครับอ่าสำหรับตัวนี้มือสองนะ มือหนึ่งอย่างที่น้าหนวดบอกไปแล้วนะครับ ส่วนใหญ่โอโมโต้ขายในท้องตลาดก็จะอยู่ราคา rate ประมาณนี้แหละ สองพัน อ่า สองพันสามร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ตัวนี้มือหนึ่งน้าหนวดใช้เองนะครับใช้น้อยมากๆสภาพเนี่ยให้น้าหนวดให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่นะครับเนียนกริปไหมสีเขียวใครที่ชอบนะครับนี่ เนียนกริปไหมนะ นะ หลายๆคนยังสงสัยว่าน้าหนวดทำไมขายรอกขายอะไรช่วงนี้ขายของบ่อยจัง พอแล้วนะครับความสุขตักตวงไว้เพียงพอแล้วที่เหลือคือคือการแบ่งปันความสุขนะครับให้ผู้ที่อยากได้ความสุขหรือได้รับไปครอบครองหรือชื่นชมนะครับของดีๆที่น้าหนวดใช้เองนะครับถามว่าน้าหนวดมียังมีรอกที่ใช้งานอยู่ไหมมีครับแต่ก็เหลือไว้แค่ที่พอใช้นะครับที่เราใช้จริงๆแล้วก็เพียงพอแล้วอะไรแบบนี้ทั้งรอกหยดน้ำแล้วก็รอกหน้าดินด้วยนะครับอ่ะตัวนี้นะครับ OMOTO Chief หมุนขวานะครับนี่รหัสของเขานะครับ หกพัน ซี เอส นะครับ OMOTO Chief นั่นเองสีเขียวนะครับเขียวมรกตแบบนี้นะครับน้าหนวดปล่อยในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับขอค่าส่งอีกห้าสิบบาทเป็น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับเนียนๆกิ๊บๆแบบนี้นะครับน้าหนวดใช้เองนะครับการันตีได้นะครับพร้อมของแถมพรีเมียมฝากไปให้ด้วยจากใจน้าหนวดนะครับอ่ะใครสนใจติดต่อมาเลยนะครับยังไงก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ใน Page Facebook สหายฟิชชิ่งนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทจัดไปครับ